สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับโอ้วันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่ตลาดโรงเกลือนะครับตลาดโรงเกลือโอ้โหนี่ครับเป็นตลาดโรงเกลือสาขานวนครนะฮะนี่ครับมาเจอร้านยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะ นี่ครับก็อยู่ที่นี่สาขานี้เหมือนกันนะฮะ เป็นยำที่ได้รับความนิยมมากนะตอนนี้ครับ สองร้อยสาขานะฮะเป็นเจ้าดังโซเชียลเลยก็ว่าได้นะฮะนี่ มี Facebook นะฮะมี Facebook เจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะ search เข้าไปได้นะฮะแล้วก็นี่ เบอร์มือถือนะฮะเป็นชายนะ โอ้นี่ครับศูนย์แปดหกสองสามห้าสอง ศูนย์แปดหกสามห้าสองสองแปดหกเก้านะ เจ๊เดือนนะเจ๊เดือนนะ นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านเนาะ
ค่ะ
อ๋อวันนี้มียำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีกั้งดองค่ะ
กั้งดอง
ปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาแซลมอน
อ๋อกั้ง
แล้วก็แมงกะพรุนค่ะ
แซลมอน
แล้วไข่แดงเค็มค่ะ
ไข่แดงเค็มเนาะ นี่ครับเอ้ยปูน่ากินเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นปูเป็นปูทะเลเนาะ
ค่ะปูสดเลยค่ะ
ปูสดปูดองนะเป็นแล้วก็กั้งดอง
ค่ะปูดองค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่เขาจะเขาจะให้อ่าที่กั้นกั้นทุกร้านนะ
ค่ะ ใช่
มันจะต้องอ่าช่วงโควิดอะไรเนี่ยเขาจะกั้นไว้นะฮะทำให้ อ่าหน้าร้านอาจจะดูแบบนี้นะฮะนี่ครับ โอ้ยยำนี่ราคาห้าสิบเก้าบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทนะครับแบบนี้นะห้าสิบเก้าบาทแต่ที่นี่มีมีเรียกสูตรสุกได้ด้วยเนาะ ลวกสุกได้ด้วยนะครับอ๋อ
มีสองสูตรค่ะน้ำน้ำยำน้ำยำปลาร้าค่ะ
น้ำยำปลาร้า
อันนี้ปลาร้ากับซีฟู้ดค่ะรับยำสักชุดไหมคะห้าสิบเก้าบาททุกเมนูเลยจ้า
อ๋อปลาร้ากับซีฟู้ด ปลาร้ากับซีฟู้ดเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องยำนะฮะ นี่เป็นเครื่องยำนะ ก็จะมี
มีแครอทค่ะ
เหมือนสูตรของทางร้านนะฮะก็จะเป็นแครอทมี
ค่ะ มีมะม่วง
มะม่วง
แล้วก็หอมแขกค่ะ
หอมแขก
แล้วก็เทียม แล้วก็มะระ
กระเทียมมะระนี่ใส่พร้อมกันไปเลยใช่ไหมหรือว่าแยกให้
แล้วแต่ลูกค้าค่ะ บางคนก็ไม่ทานนะถามลูกค้าก่อนค่ะว่าทานหรือไม่ทาน
อ๋อบางคน อ๋อบางทีก็ยำไปเลยนะบางทีก็แยกไป
ใช่บางคนไม่ชอบมะระบางคนไม่ชอบกระเทียมก็เลือกได้แล้วแต่ใช่
อ๋อเลือกได้เลือกได้เลือกได้
บางคนชอบก็ขอเยอะหน่อยก็ให้ค่ะ
อ๋อ นี่ครับก็
มาอะไรดีคะสั่งได้นะคะ
เป็น ร้านยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะ ทะเลดองที่ น้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ มีสูตรปลาร้าแล้วก็สูตรซีฟู้ดนะฮะ เดี๋ยวสักครู่เรามาดู เขายำกันนะฮะ
อย่างละห้าสิบเก้าบาทค่ะสั่งได้นะคะ ตอบเหรอคะ อ๋อ ยังบ่นอยู่ว่าเอ๊ะหายไปไหนปกติจะมาตลอด
ยำกุ้งสด อันนี้ก็ห้าสิบเก้าหรือหกเก้า
ห้าเก้าเหมือนกันทุกอย่าง
ห้าเก้าทุกเมนูนะฮะนอกจากสั่งสองอย่างสามอย่างอะไรเงี้ยจะเพิ่มเป็นเงินไปนะครับ
เมนูละห้าสิบเก้า
เมนูละห้าสิบเก้าบาทนะฮะ ยำให้ด้วยนะ
อยู่สี่วันกลับบ้านปะคะ แยกถุงนะคะ ลูกค้ามีน้ำยำสองอย่างนะคะอันนี้มีปลาร้ากับซีฟู้ดค่ะ ลูกค้าจะแยกไหมจะได้ทานสองอย่างเลย เอากุ้งเป็นอะไรคะ อันนี้ กุ้งซีฟู้ดนะคะปูปลาร้านะคะได้ค่ะ ผักทานได้ทุกอย่างไหมคะมะระกระเทียมทานไหมคะ ทานนะคะ
นี่ครับห้าสิบเก้าบาทคุ้มนะฮะเพราะว่าได้เยอะมากนะได้ตั้งสองตัวนะผมว่านะสอง สองสามตัวเลยนะถุงใหญ่มากนะฮะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกเป็นน้ำจิ้ม สูตรปลาร้านะ น้ำยำนะครับ น้ำยำสูตรปลาร้า แล้วก็จะมีกุ้งนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำปลากวนนะฮะเป็นน้ำปลาสูตรของเจ๊เดือนนะไม่ใช่น้ำเปล่านะฮะ
อะไรดีคะสั่งได้นะคะ อย่างละห้าสิบเก้าบาทค่ะ
นี่ครับตลาดก็
สองอย่างนะคะ
ตลาดน่าเดินนะครับสำหรับตลาดโรงเกลือนะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็มีทั้งตลาดอาหารนะฮะก็ สามารถไปเดินเที่ยวได้ไง
ขอบคุณมากนะคะ
เปิดทุกวันนะครับตลาดโรงเกลือนี่เปิดทุกวันเนาะ มีวันหยุดไหมไม่มีเนาะอ่าแล้วร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดสาขาอ่าตลาดโรงเกลือเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่บ่ายสี่โมงค่ะ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
แล้วจนกว่าตลาดตลาดจะปิดเนาะ
ใช่ค่ะ ถึงสามทุ่มค่ะ
อ่าประมาณสามทุ่มนะฮะ
ค่ะ สามารถจองจองได้ค่ะ จองโทรจองออเดอร์ก่อนได้ค่ะ
พอจองล่วงหน้าได้เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์สองศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
สามห้าสี่แปดค่ะ
สามห้าสี่แปด
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับ
ได้ค่ะ โทรมาเช็คก่อนได้เลยค่ะ
เรามาเช็คได้เลยนะว่าขายไม่ขายส่วนใหญ่จะไม่หยุดเนาะอยู่วันไหน
ก็ไม่หยุดนะคะถ้าจะหยุดจริงๆก็จะหยุดวันจันทร์
อ๋ออยู่วันจันทร์ถ้าหยุดจริงอาจจะแจ้งในเพจอ๋อมีเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดสาขา
แต่จะแจ้งในเพจว่าเราหยุด ใช่สาขาโรงเกลือนวนคร
โรงเกลืออ๋อมีวงเล็บต่อมาด้วยใช่ไหมเจ๊เดือน
ค่ะต้องสาขาโรงเกลือนวนครนะคะ
อ่าสาขาโรงเกลือนวนครนะฮะ
จะแจ้งในเพจเลยว่าหยุดวันนี้วันนี้
ครับผมเนี่ยครับกับยำทะเลสดๆแบบนี้นะครับแบบว่าแช่แช่น้ำปลามีสูตรซีอิ๊วด้วยไหม
ค่ะ
มีสูตรซีอิ๊วด้วยไหมหรือไม่ดองน้ำปลาอย่างเดียวครับ
ดองน้ำปลาอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อที่นี่จะเป็นสูตรดองน้ำปลาอย่างเดียวนะฮะนี่ครับ สูตรดองน้ำปลามีกุ้งมีกั้งนะสดๆ
ค่ะ
แล้วแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้เจ๊เดือนทะเลเดือดมีสองร้อยสาขาแล้ว
รู้แล้วค่ะ
อ่าแล้วเขาจะกำลังจะทำโรงงานใหม่ด้วย
ค่ะ
เป็นโรงงานที่พื้นที่โอ้หลายไร่หลายไร่เลย โอ้อันนี้เป็นกระเทียมโทนนะ
ค่ะ
โอ้ โอ้โห กีบใหญ่มากเลยนะ น่ากินนะเนี่ย
ค่ะ
ไอเนี่ยเนี่ยคือเขาเอาไว้เพื่อให้ให้เออมันมันมันกินแก้มกับของดองจะมันจะดับคาวได้นะ
ใช่ค่ะ ดับคาวได้แก้เลี่ยนได้ค่ะ
แก้เลี่ยนแก้แบบดับคาวได้เลยนะฮะแต่จริงๆของทะเลดองนี่ก็ไม่ได้คาวนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่คาวค่ะไม่คาวเด้งเด้งเนื้อเด้งใช่
อ่าเพราะว่าเพราะว่าดองน้ำปลากวนมาแล้วเนื้อเด้งนะฮะนี่ครับ
เนื้อเด้งรับรับรองว่าเนื้อเด้ง
ทั้งกั้งทั้งปูนี่ฮะก็แล้วเจอน้ำยำของสูตรเจ๊เดือนทะเลเดือดเข้าไปนะสองสูตรนี้อยู่หมัดเลยนะฮะโอ้โหรสชาติสุดยอดเลย
ค่ะ
การันตีได้จากสองร้อยสาขาทั่วประเทศนะฮะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในโซเชียลนะฮะและนี่อีกหนึ่งสาขาที่ผมมามาเยี่ยมเยือนนะพอดีผ่านมาเส้นทางนี้ก็เลยแวะมานะฮะว่าเอ๊ะ ได้ข่าวว่าเจ๊เดือนทะเลเดือดมาเปิดที่ อ่าสาขาโรงเกลือด้วยนวนครนะก็เลยแวะมาดูนะฮะนี่ครับนี่จะพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
พี่แพร
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แพรเนาะอ่าเบอร์โทรก็ให้ไปแล้วนะฮะพิกัดก็ให้ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่เลยเลยทางเข้านวนครมาไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลค่ะ
นิคมอุตสาหกรรมนวนคร
ค่ะ
มุ่งหน้าไปทางด้านอ่าทางสระบุรีเนาะอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไกลนะฮะนี่ครับ โอ้น่ากินจริงๆนะฮะ
เป็นเนื้อปลาชิ้นๆเลยอะค่ะ
อ๋อ
เป็นเนื้อปลาเป็นชิ้นเลย
พูดได้เลย พูดพูดได้เลยพูดได้เลยครับอธิบายแล้วก็พูดได้เลยครับ
เป็นเนื้อปลาชิ้นเราไม่ใช่เศษแซลมอนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แซลมอนสดวันต่อวันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขายขายหมดแล้วก็ไปซื้อมาใหม่นะฮะ แต่ว่าของทุกอย่างที่จะออกจากจากจากโรงงานของเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้ง กั้ง อ่า แซลมอนแล้วก็พวก อ่าไข่แดงอะไรเงี้ยหอยนางรมนะฮะแต่แต่ที่นี่เสียอย่างเดียวเขาไม่ให้ขายอ่าเนื่องจากว่ามีคนขายก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ก็เลยไม่ได้เอาหอยนางรมมาลงนะจริงๆลูกค้าอ่า request มาเยอะมากนะฮะสำหรับหอยนางรมนะฮะ แม่ค้าก็บ่นอยู่ว่าเอ ไม่ให้เราลงนะฮะก็เสียดายนะฮะนี่ครับผักน่ากินมากกระเทียมโทนดูดิ มันเลี่ยมวับเลยนะฮะ ผ่ากันแบบซีกเบลอเบลอเลยนะ สวัสดีครับยำเจ๊เดือนห้าสิบเก้าบาทนะครับกั้งก็มีนะผ้ากั้งก็มีนะครับ ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
เอาแค่กระเทียมกับ ได้
อ่าเอาผักเอากระเทียม ยำห้าสิบเก้าบาทหาทานยากนะครับราคานี้ครับ ได้จ้าเอาเอาเอาปูนะ ยำปูเอาสูตรซีฟู้ดและสูตรปลาร้าครับน้ำจิ้มมาฮะน้ำยำครับ
เอาแค่กระเทียมกับมะนาวนะคะ
โอ้นี่นี่เนื้อกุ้งดูเนื้อกุ้งก่อนโอ้โห
พอไหมลูก พอไหม พอไหมลูก พอเนาะ
เนื้อเด้งเนื้อเด้ง
เอาแซลมอนน้ำยำอะไรลูก ใส่รวมเลยนะงั้นแม่ใส่เลยนะลูก แซลมอนจะชิ้นใหญ่มากลูกค้าชอบ
ขอขอถ่ายรูปภาพนิ่งไว้นะ โอเค นี่ครับชิ้นเบ้อเร่อเลยนะฮะ แซลมอนทำเองนะฮะแซลมอน แล่เองนะชิ้นใหญ่หน่อยนะฮะ สวัสดีครับยำไหมครับ ไม่มีคิวครับไม่มีคิวครับได้เลยนะครับ
ทานอะไรคะ
ได้เลยครับได้เลย
สั่งได้นะคะ
ยำเจ๊เดือนทะเลเดือดสาขาตลาด โรงเกลือนวนครนะ
ร้อยสิบแปดบาท ทานอะไรดีคะ
อันนี้ยำปูม้าครับของพี่คนนี้
ค่ะปูม้าน้ำยำอะไรคะ
สูตรสูตร
ซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ดโอเคครับซีฟู้ด คนต่อไปสั่งไว้ได้เลยนะครับต่อไปครับ
ค่ะ
ยำปูเหมือนกันนะครับอ๋อปูม้าสูตร ซีฟู้ดเหมือนกัน หรือปลาหรือปลาร้าน้ำยำ
อ่า
ซีฟู้ด
มะระกระเทียมทานได้ไหมคะ ได้นะคะ
นี่ดูดูปูดูปูซะก่อนนี่ปูมันปูโอ้โห แม่ค้าไวมากถ่ายไม่ทันเลยฮะ <laughs> แม่ค้าว่องไวมากเอาไม่ได้เพราะช้าเดี๋ยวลูกค้าหนีหมดนะต้องต้องรีบทำไปไวนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นปูม้านะคะ
โอ้นี่ไข่มีไข่ด้วยเหรอ ไข่หรือมันมัน
ค่ะมีค่ะ มันค่ะ มันค่ะ
อ๋อมันมันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
มีไข่ค่ะ
ถ้าตัวเมียจะมีไข่นะ
ค่ะ
อันนี้ก็ห้าสิบเก้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ห้าสิบเก้าเหมือนกัน
เออ อย่างละห้าสิบเก้า
นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
ได้คุ้มมากห้าสิบเก้าบาทได้กินอาหารทะเลพร้อมยำนะครับ ไม่ต้องไปหาเครื่องยำที่บ้านให้ยุ่งยากนะ ไปถึงก็เทใส่จานได้เลยเนาะครับ ยำแซ่บเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ
นี่ไข่แดงเค็มนะคะ
มาตรฐานสาขามากกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศนะฮะจะเจ้าดังโซเชียลนะฮะ ออกรายการมาหลายรายการแล้วนะครับ ท่านที่สนใจแฟรนไชส์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในในเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ
ไม่เอามาละ
ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะฮะเราก็จะให้วันแรกจะให้ทั้งจะตั้งร้านเลยเลยนะจะให้ของสดนะฮะให้ปูให้กั้งให้ ปูม้าให้หอยนางรมมานะฮะพร้อมขายนะฮะวันแรกนะฮะถ้าท่านขายหมดเนี่ยท่านจะได้ ทุนคืนนะฮะ ก็ถ้าเขาลงทุนไม่กี่บาทเองนะครับ แล้วก็ได้อาชีพด้วยนะฮะจากเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะ
ไม่เกินสามอาทิตย์ค่ะได้ทุนแล้ว
สามารถ ไม่เกิน อ่าถ้าไม่เกินสามสิบ
ได้ค่าแฟรนไชส์
แน่ฮะการันตีโดยอ่าโดยเจ้าของสาขาเองนะฮะอันนี้เราไม่ได้เป็นหน้าม้านะเจ้าของสาขาบอกเองนะฮะนี่ครับ
ค่ะ ค่ะไม่เกินสามอาทิตย์ค่ะ
ได้ทุนคืนเนาะบางบางร้านเขาบอกว่าสองอาทิตย์ได้ได้ทุนคืน
ได้ ค่ะ
อย่างเช่นที่ผมไปตลาดนะที่น้องน้องน้องเสือนั่นที่ตลาดนั้นนะ
เอ่อ มีโชค มีชัย
อ่ามีช่องมีชัยสะพานขาว
สะพานขาวใช่
นั่นนะเขาบอกว่าไม่ไม่กี่วันนั้นได้ทุนคืนเลยเพราะว่าเขาขายดีมากขายเยอะมากนะฮะแล้วทีมงานเขาต้องสี่ห้าคนนะเขาขายกันนะทีมงานสาวๆนะฮะ <laughs> เนี่ยสุดยอดครับ มาทานบ่อยไหมครับ
ลูกค้าประจำค่ะจำหน้าได้เลย
ลูกค้าประจำเนาะ จำหน้าได้เลยนะฮะ ก็แสดงว่าอร่อยนะครับลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วก็ บอกต่อนะฮะถ้าไม่อร่อยลูกค้าไม่กลับมาแน่นอนนะฮะนี่การันตีโดยลูกค้านะฮะมาประมาณกี่ครั้งแล้วครับ หลายครั้งเนาะนับไม่ถ้วนแล้วนะฮะคำว่าหลายครั้งนี่คือจำไม่ได้นะฮะ ก็กลับมาซื้อแบบนี้นะฮะ เลยครับขายไม่ยากเลยนะแค่ น้ำยงน้ำยำนี่ทางเจ๊เดือนก็จัดมาให้แล้วนะ อาจัดมาให้แล้วน้ำยงน้ำยำสองสูตรเลยแล้วก็พวกเอ่อ กุ้งพวกกั้งวัตถุดิบต่างๆเจ๊เดือนจัดมาให้เลยนะครับเพียงแค่ท่านเอามาวางขายนะฮะลงแรงนิดนึงนะฮะแล้วกำไรก็คือเป็นของท่านนะครับ อ่าได้เราได้ส่วนต่างจากกำไรนะฮะกำไรก็ได้แน่นอนนะครับยิ่งขายมากยิ่งได้มากนะกำไร อันนี้คือสองอย่าง
ค่ะ ร้อยสิบแปดบาท
อ่ามันจะบวกมานะครับจากห้าอ่าหกสิบเก้าหกสิบเก้าก็ห้าสิบเก้าบวกห้าสิบเก้าก็ อ่าอย่างละห้าสิบเก้านะฮะรวมกันก็คูณสองเข้าไปนะฮะ จะเอาสามอย่างก็ได้นะอ่าถ้าใครมีเงินเยอะก็ซื้อไปเลยสามอย่างรวมกันเข้าไปอย่างเงี้ยหรือจะแยกเป็นถุงก็ได้นะ
เนี่ยค่ะ ร้อยสิบแปดบาท
โอ้ถุงเบลอเลยเยอะเยอะเยอะ
เยอะ รับมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ตอนสำหรับขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
อ่านะครับแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับก็ฝากร้านนิดนึงเนาะยังไงก็
ค่ะ ได้ก็ก็เอ่อทุกท่านใดนะคะที่มาเดินโรงเกลือนะคะ หรือไม่เขตนวะประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะช้อปปิ้งแล้วก็มาหาทานยำแซ่บๆได้ที่นี่นะคะโรงเกลือนวนครนะคะยำเจ๊เดือนทะเลเดือดค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลาเอ่อสิบหกนาฬิกาค่ะสี่โมงเย็นถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ครับ ครับ ครับ
หรือสามทุ่มนะคะ
ครับผม
สามารถโทรสั่งจองได้นะคะ
เบอร์โทรแจ้งไปแล้วเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเราหยุดวันไหนเราก็จะแจ้งในเพจ
อ่า
เจ๊เดือนทะเลเดือดสาขานวนครค่ะ
ได้
ดูได้ค่ะ
อ่า ได้ได้
ค่ะ
รับประกันความแซ่บเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ความสดความใหม่ของยำแล้วก็ความแซ่บค่ะ
ส่งตรงจากอ่า ห้องเย็นของเจ๊เดือนทะเลเดือดนะเขาทำมาให้เรียบร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำแกะทำมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะนี่ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับสาขานี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับก็ถือว่าขายดีนะฮะในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ หลังจากหลายๆร้านก็รู้สึกว่านั่งตบยุงกันอยู่เนาะนะฮะร้านนี้ก็ยังได้ขายดีนะฮะ คนที่สนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใต้ใต้ลิงก์นะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้นะฮะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า